สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายๆ สาย Good Night นะครับ EP นี้มีผู้ชมรายการได้ขอเข้ามาว่าให้ทำเรื่องประวัติของหลวงปู่ศุข หลวงปู่ศุขท่านเรียนวิชากับใคร แล้วก็มีวิชาอะไรอย่างไรบ้าง ท่านชื่อพระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุขเกสโร เกิดเมื่อพุทธศักราช 2390 ตรงกับปลายและสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว บ้านมะขามเฒ่า ปัจจุบันเรียกบ้านปากคลอง ตำบลมะขามเฒ่า วัดสิงห์ ชัยนาท อุปสมบทเมื่ออายุได้ 22 ปี เมื่อปีพุทธศักราช 2412 ที่วัดโพบางเขน ต่อมาวัดนี้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดโพทองล่าง ท่านได้อยู่ปฏิบัติพระครูเชย ท่านเป็นพระสงฆ์ฝ่ายรามัญที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง และยังเป็นอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาและพุทธาคมที่เชี่ยวชาญมาก หลวงปู่ศุขท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาพร้อมกับอาจารย์เปิง วัดชินวนาราม และหลวงปู่เฒ่าวัดหงษ์จังหวัดปทุมธานี หลวงปู่ศุขท่านได้กราบลาพระอุปัชฌาย์มาจำพรรษาที่วัดสามง่ามปทุมวัน เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมเพิ่ม และย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงคราม บางลำพู ณ สถานที่นี้ท่านได้พบกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ได้ศึกษาวิชาต่างๆร่วมกัน ท่านทั้งสองจึงมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษ เรียนกรรมฐานสำนักวัดพลับวัดราชสิทธารามกับพระสังวราเมฆพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญพระกรรมฐานลำดับมัชฌิมาปฏิปทา โดยครั้งหนึ่งท่านได้ปรากฏเรื่องราวระหว่างหลวงปู่ศุขและพระสังวราชุ่มศิษย์เอกของพระสังวราเมฆขณะนั้นหลวงปู่ศุขท่านได้ทดลองทำปาฏิหาริย์โดยการนำหัวปลี3หัวมาบริกรรมด้วยคาถาที่ท่านได้เล่าเรียนมาเสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย หลวงปู่เสกอยู่นานผลปรากฏว่าหัวปลีทั้ง3หัวได้กลายเป็นกระต่าย3ตัวในบัดดล พระสังวราชุ่มท่านคงนึกสนุกจึงได้บอกสัพยอกหลวงปู่ศุขว่ากระต่ายของคุณต้องมานั่งบริกรรมคาถาดูของผมนี่สิว่าแล้วหลวงปู่ชุ่มก็เอาปลายไม้เท้ายอดตาลของวิเศษประจำสำนักวัดพลับของท่านชี้ไปที่หัวปลีที่กองไว้บนพื้นที่เหลืออยู่ปรากฏว่าหัวปลีที่เหลือได้กลายเป็นกระต่ายจำนวนมากสร้างความประหลาดใจให้กับหลวงปู่ศุขยิ่งนักจากนั้นมาท่านจึงขวนขวายในการเรียนพระกรรมฐานลำดับแบบมัชฌิมาปฏิปทาจนแตกฉานโดยอาศัยอารามวัดอนงคารามเป็นที่จำวัดและเมื่อได้อาศัยอารามวัดอนงคารามจึงได้เรียนวิชาด้านรสายนเวทได้แก่การเล่นแร่แปรธาตุโดยหลวงปู่ทับวัดอนงคารามพำนักอยู่กับสมเด็จพระพุฒาจารย์นวมพุทธสรณมหาเถระซึ่งเป็นสหธรรมิกในฐานะชาวชัยนาทด้วยกันวิชาที่ท่านได้มาจากหลวงปู่ทับก็คือการทำโลหะเมฆสิทธิ์ซึ่งมีคุณวิเศษด้านการเสริมโชคลาภและกลับเรื่องราวให้กลายเป็นดีจะเห็นได้ว่ามีพระเครื่องของหลวงปู่ศุขจำนวนไม่น้อยที่สร้างด้วยเนื้อเมฆสิทธิ์ตามตำรับของวัดอนงคารามในปัจจุบันนี้ตำราการเล่นแร่แปรธาตุทำเมฆสิทธิ์นั้นได้ตกอยู่ที่พระอาจารย์สุพจน์วัดท่าตำหนักเป็นท่านสุดท้ายที่สืบมาได้ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2435 ท่านได้ออกธุดงค์เดินหาที่สงบฝึกวิปัสสนากรรมฐานและวิชาอาคมต่างๆ จากสำนักที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้นจนชำนาญดีแล้ว มารดาท่านที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทชราภาพลงตามอายุความเจ็บไข้มาเยือนอยู่บ่อยครั้งด้วยความเป็นห่วงเป็นใยบิดามารดาจึงเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมมาพักอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่งข้างหมู่บ้านของท่านชื่อวัดอุทองปัจจุบันนี้เรียกว่าวัดปากคลองสืบต่อมามารดาของหลวงปู่ศุขได้ถึงแก่กรรมและได้จัดงานชาปนกิจศพในงานนี้เอง หลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลเป็นรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีออกแจกเป็นของที่ระลึกในครั้งแรกเมื่อมีผู้ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านได้ไปปรากฏอภินิหารอยู่ยงคงกระพันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเขี้ยวงาก็คือสุนัขกัดไม่เข้าเป็นปฐมเหตุจึงเกิดความนิยมไปขอท่านมาแขวนคอบุตรหลานเพื่อกันเขี้ยวงาและพยานอันตรายต่างๆหลวงปู่ศุขนั้นท่านได้ประกอบพิธีปลุกเสกด้วยผงดินสอพองแล้วรวบรวมนำมาทำพระพิมพ์พระควัมองค์เล็กๆแจกบรรดาสานุศิษย์จำนวนมากนะที่ทำผงวิเศษต่างๆนั้นมีผงปัทมังผงณปัตตลอดผงตีที่สิงเหผงอิทธิเจผงณคงคาผงมหาราชผงพุทธคุณ108ผงนักทรหดผงณหน้าทองผงต่างๆเหล่านี้ก็มีอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์มากมีอานุภาพเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดอย่างมากมายกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเป็นศิษย์ของท่านได้นำผ้าเจียดจากหลวงปู่ศุขไปแจกให้คทานเรือเพื่อทำการทดลองอาคมโดยมีนายยังหานทะเลเป็นทหารคนสำคัญเป็นผู้รับอาสาทดลองให้รวมถึงหลวงปู่ท่านยังได้สร้างพระเครื่องอีกหลายรุ่นให้เห็นเป็นที่ประจักษ์และก็ราคาสูงมากนั่นก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่หลวงปู่ศุขท่านได้ไปเรียนพุทธาคมตามที่ต่างๆมาโปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการที่ Line CNX 100 Facebook ตรวจสอบแก้วโป่งขามท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขามรายการที่จะผลิตหนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิตสามารถหาซื้อได้สู่หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ